สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ มื้อนี้ผมมีแนวทางมานำเสนอครับ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่หนึ่งสิงหาคมครับ เป็นสูตรคำนวณเลขเบิ้ลข้างหน้าครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นเพียงแค่แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น บ่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นครับ ทุกสูตรทุกคำนวณ มีเข้ามีหลุดครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ชมเพื่อการบันเทิงครับ มาเบิงมาวิเคราะห์ไปนำกันครับ อันนี้หาเซียนครับ มาเบิงสูตรนี้ก่อนครับ สูตรคำนวณครับ วันอังคาร ผลสลากรางวัลกินแบ่งรัฐบาลวันอังคารที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด สามหกเจ็ด สามสามหก เลขล่างออก สองหนึ่ง ครับ เลขเบิ้ล เบิ้ลข้างหน้า สามสามหก เหมือนกับงวดนี่ครับนี่ เดือนสองนี่ก็เบิ้ลครับ หนึ่งหนึ่งหก เบิ้ล เบิ้ลข้างหน้าครับ ออกหนึ่งเจ็ด ออกหกเก้าศูนย์ หกศูนย์ครับ มาเบิ้งครับ งวดที่แล้ว สามหกเจ็ด สามสามหก เขาเอาหลักร้อยครับตั้ง หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย นับไปเลยครับ สาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นับด้นลงมาครับ สอง หนึ่งสิงหาคมครับ มี สองหก สามหก สองเจ็ด สามเจ็ด ส่วนมากจะมาลางครับ มาเบิ่งสถิติย้อนหลังครับ ในวันที่สองเดือนห้าหกเจ็ด ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออก เก้าแปดศูนย์ หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หลักร้อยคือหนึ่งเอาลงมาครับ หลักสิบคือหนึ่งเอาลงมาครับ หลักหน่วยคือหกครับ นับไป หก เจ็ด แปด นับล้นลงมาศูนย์ เอาศูนย์กับหนึ่งนี่ไปครับ จับใส่หกกับเจ็ดครับ ได้ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่สิบหกเดือนห้าออก หกเก้าศูนย์ หกศูนย์ครับ เข้าไปที่ ศูนย์หกครับ นี่คือตัวหลักครับนี่ ศูนย์กับหนึ่งนี่ครับ มาเบิ่งย้อนหลังไปอีกครับ นี่ครับ ห้าเก้า ห้าสามศูนย์ สองศูนย์ห้า ห้าหกเก้าศูนย์หกศูนย์ นี่ครับ มาจับเอานี่ครับสอง เอาเลขเบิ้ลนี่ครับเป็นตัวจับครับ หนึ่งกับศูนย์ครับ เป็นตัวเด่นครับมาจับใส่หกกับเจ็ด กับแปด ส่วนมากจะมาสองตัวนี่ครับ มาเบิ่งย้อนหลังอีกครับ คำนวณไปย้อนหลังอีกครับวันที่สิบหกเดือนสิบหกหก ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกเก้าสามหนึ่ง สี่สี่หกสี่สี่ งวดต่อมาออกเก้าห้าหนึ่งหกสามครับ เอามาตั้งครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ สี่ห้าหก สี่ห้าหก นับล้นลงมาครับสาม มีสามกับสี่ครับจับใส่สามหกสามเจ็ด สี่หกสี่เจ็ด ผลวันที่หนึ่งเดือนสิบเจ็ด ผลวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เลขท้ายสามตัวออกเก้าห้าสาม เลขล่างออกหกสามครับ เข้าไปที่สามหกครับ เข้าไปที่สามหกครับ เก้าห้าหนึ่งหกสาม มาเบิ่งมาวิเคราะห์งวดนี้ครับที่นี่ครับ หกสองครับ เด่นเด่นเลยครับหกสองครับ ให้เด่นนี่เพราะมันชนครับ ชนหลายครับ ผมว่านี่ครับ อีกแนวทางหนึ่งนี่ครับ หวยรวยหลักครับ ผมมันว่ามันชนผมเลยเอาเป็นเลขเด่นได้ครับนี่คือหกสองหก เขาบ่อยครับนี่อนันตโชค หวยรวยหลักครับ เด่นเด่นนี่มีเก้ามีสองมีห้า แต่มาชนนี่ครับกับสูตรนี่ครับ นี่ก็เข้าบ่อยครับเลขรวยหวยโอเคครับ สองหก ชนครับ เด่นอยู่หกกับห้า หกมีเจ็ดหกสองสามสองหกสองห้า ห้ามีเด่นนี่มีสองห้าห้าศูนย์ เด่นหกหกศูนย์ ให้ เอฟ ซี ไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับ แต่ว่าผมว่าครับหกนี่ อันนี้เด่นหกกับห้าชนกันที่ สองกับห้า แต่เด่นสุดนี่คือชนกันคือสองหก ตรงกันกับสูตรคำนวณครับที่คำนวณได้มาครับ หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ส่วนมากครับเป็นเลขล่างครับ เขาบ่อยครับ ทำทำย้อนหลังแล้วครับ ครับอีกหนึ่งครับสิมานำเสนอ นี่เขาบ่อยครับ หวยเด็ดหาเซียนครับ อนันตโชคงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมครับ ถ้า เอฟ ซี มักเด่นศูนย์ก็มีศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์หกศูนย์แปด ถ้าเด่นหามีหาหนึ่งหาสองหาหกหาแปด ถ้าเด่นสาม มีสามหนึ่งสามสอง สามหกสามแปดครับ ขีดไว้นี่คือ ล็อกเด่นครับนี่ แปดหก ส่วนมากอยู่แถวนี่ครับ ส่วนส่วนเด่นครับมีสองมีหกมีแปดครับ ครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ให้ เอฟ ซี เอาไปพิจารณาครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทุกสูตรทุกคำนวณ เป็นเพียงแค่แนวทางครับมีเขามีหลุด ครับสวัสดีครับ